มามาครับ มื้อนี้ลองอาหารแปลก แปลกเลย สิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เมนู ทอดแม่ต่อ กับตำบักถั่ว ลองเบิ่งครับ แซ่บบ่แซ่บ เอ้ย แม่ต่อนี่เบ้อ สดๆ เด้นี่ เอามาทอด เขาคือว่าแซ่บคักแท้ ลองเบิ่งกันนะ กรอบ หอม ทอดแม่นก็หอมตัวละ ตำบักถั่ว กรอบดี กรอบหอม ทอดกรอบๆ แม่ต่อเนี่ย เขาจะเอามาให้ เขาจะว่ามันแซ่บ ลองทอดเบิ่งกันดิ ก็แซ่บดีอะ ตำบักถั่ว อาหารอย่างอื่นคิดใส่ ทอดกรอบๆ แกล้มก็สิเหมาะคักเลยเห็นไหม ทอดกรอบๆ แกล้ม ตำบักถั่วสด หวานกรอบตัว ตำบักถั่วสดไหม กรอบดีเด้อ แม่ต่อนี่กรอบดีเด้อ มาทอดนี่กรอบดีเด้อ ตำบักถั่วใส่บักขาม บักขามเปียก เหมาะ เฮ้ย เว้ยบ่เคยกินไปลองมึงเด้อ วิตามินเอถึงแชท เนี่ยตัวนี้นี่ จำเบะตำบักทั่วเนี่ย ข้าวฮ้อนเหมาะเลย ตำบักทั่วนี่ข้าวฮ้อน ทอดอันนี้กับกรอบๆ ซะแล้วโอ้เหมาะกันเลย นุ่มเลย คำขอไง ส่วนมากเนี่ย เขาสิเอาไปดองเหล้าด้วยครับนี่เอาไปดองเหล้า เพราะว่ากินแล้วมันคึกมันคัก ว้ายไปดองเหล้ายังทอดกินสิบ่คึกคึกคักกว่าเก่าเดียว <laughs> อีหลี แม่นบ่หั่น หยุมเป็นสิบเป็นดาวนี่ คำขอใหญ่จำเบะ เจริญอาหารด้วยแบบนี้ ที่ปลาหมักเบิ่งเลยหมักไว้นับปี กำบากหมักที่หนึ่ง สุดยอดเลยเมนูเด็ดคักๆเลยตัวนี้ แม่ต่อ เอามาถอดบ่ต้องคิดว่ามันสิตอดที่หยังดอก <laughs> ตายแล้ว โอ้หยุดบ่อยู่อีหลีอะ ของมันแซ่บเนาะมันหยุดบ่อยู่ติ ของมันแซ่บของเขาดี วิตามินเอฮอดแซ่บ <laughs> แม่นอีหลีจริง ลูกมันสิได้อยู่ดอกจัก2 โล อยู่ แต่อยู่บ่คนละโล เขาซื้อกันตัวละบาทนี่ สิ เขาสิเอาไปดองเหล้า จากนี้เขามาเลียนรัดเลยบ่ต้องดองเลย มาทอดกรอบ ข้าวเหนียวงามๆข้าวเหนียวฮ้อน ราคาเดียวกันกับจิโปมว่าตัวละบาทที่กัน แม่ต่อนี่จิโปมกับตัวละบาท จะว่าให้ดีแซ่บปีแล้วสูตรตัวนี้อะ มันก็แซ่บคนละแบบอยู่ จิโปมกับแบบนึง นี่ก็แบบนึง เหมาะเว้ย เมนูสังสรรค์ก็สิแซ่บอยู่นี่ ก็ยังว่าติ เพราะว่า เอาไปแกล้มเหล้า <laughs> น้ำยาฆ่าเชื้อ มันสิกรอบ มันสิหอม กลิ่นของมัน ทอดกรอบ ใส่ซอสนิดหนึ่ง อื้อหือ วันสุดยอดเท่านั้นเลย อาหารเป็นพิษ กินอาหารมีพิษบ่ได้ กินแบบอาหารมีพิษ <laughs> มื้อนี้มันบ่มีพิษแล้ว มีแต่วิตามิน บ่ได้กินแบบนี้คันบ่แซ่บเด้อ ไปเข้าโรงพยาบาล ไปเข้าน้ำเกลือโลด ไปโรงพยาบาล ไปเข้าน้ำเกลือ ที่ว่าป่วย <laughs> แซ่บมาก อี เด็กน้อยกินได้ ผู้ใหญ่กินดี สตรีกินฟรี แบบแซ่บ มีพิษมีภัยกับไผนี่ คันผู้ชายกินนี่มันสิคือคักอยู่นี่ นี่ แม่งอันนี้ <laughs> นี่คือคักอยู่ ยันเขาเจ้าบ่ซื้อไปดองยาดอก ไปดองเหล้า ตัวละบาท โอ้ แซ่บอีหลี แซ่บมาก แซ่บมาก โอเคครับผม